องจะเป็นตู้กางเกง แบบ กางเกงยีนกับกางเกงก็เยอะขนมาแบบเยอะมากดูดิ กางเกงยีนเป็นสิบได้นะ ตัวที่ชอบที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ เป็นแบบเกงยีนขาดขาดเน่าๆนะชอบมาก ก็ส่วนมากจะเป็นแคนดี้กับ อืมส่วนมากจะใช้ของแคนดี้นะ แคนดี้กับดูดอะเดอะดูด ก็มีแค่นี้ กับข้างล่างเป็นฮีตเตอร์นะ ตอนหน้าหนาว เฮ้ยเราก็จะออกจากห้องนอนแล้ว ห้องนอน เรารกมาก แวบ ออกมาจากห้องนอนปึ๊บก็มาเจอ ตู้เย็นมาเจอตู้เย็นของกิน มีขนมปังนมกินเนย ตู้เย็นไม่เปิดนะ <laughs> แบบว่าตู้เย็นรก ชึบชึบชึบ นี่ มุมห้องครัวเรา เจอห้องครัว ห้องครัวของฉัน หุงข้าวไว้อยู่นะ เนี่ยของทุกอย่างซื้อเอง ใช่ ซื้อเองหมดเลย ไม่แพง อยู่ที่เนี่ย พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่แพง นี่คือครัว ไม่อยากจะเปิดพวกที่เป็นชั้นๆให้ดูนะ ขอบอกว่ารก <laughs> ก็เป็นห้องนี้ ห้องนี้อีกห้องหนึ่ง ก็จะมีสองห้องนอนนะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ นี่ที่นั่งกินข้าวก็มีน้ำพริก <laughs> มีผม มีนี่ก็มีชั้น รกนิดนึงไม่ถ่ายดีกว่า นี่ ก็ดูแค่นี้ก็จะเห็นวิวข้างนอก หลังคาบ้านใครก็ไม่รู้ <laughs> มีแมงด้วย เดี๋ยวตอนเย็นๆต้องรีบปิดหน้าต่าง เพราะว่ามียุงมัน ช่วงนี้มียุง ก็โอเค ให้ให้ดูจากมุมฝั่งที่เดินมา ปึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะ เนี่ยแหละที่อยู่ของเรา บ้านเด็กต่างด้าวในญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย